สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บพระเครื่องเก็บสะสมบูชานำมาให้ท่านเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใดสนใจนะครับ ทักทายมาได้ที่ ไอ ดี เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ที่หน้าจอผมทักทายก็มาพูดคุย เข้ามาแนะนำติชมได้เลยนะครับ ยินดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ มี ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ รายการละ สองร้อย บาท ส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปเริ่มในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เป็นกำลังใจในการทำงานให้กันหน่อยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ท่านใดชมภาพใดไม่ชัดภาพเบลอแสงไม่พออยากชมหลายๆมุมหลายๆด้าน ทักมาได้เลยครับ ผมจะถ่ายให้ท่านชมหลายๆมุมหลายๆด้าน เพื่อท่านจะได้พิจารณาละเอียดถี่ถ้วนแล้วค่อยเช่าหาบูชากันนะครับ ไปที่รายการแรกของวันนี้เลยนะครับ รายการแรกผมเริ่มด้วยสมเด็จครับ สมเด็จอะไรเอ่ย นี่ครับ สมเด็จแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าพิมพ์ทรงสวยๆเลยครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังนี่ครับ เป็นยันครับ นี่ครับ อ๋อ เจ้าคุณนรรัตนราชมานิต วัดเทพศิรินทราวาสครับ หลังเป็นยัน เขาเรียกยันอุหรือเปล่าครับ อ่า ผิดพลาดขออภัยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านบนเป็นยัน น่าจะยันของท่านเจ้าคุณนรรัตน์อรหันต์กลางกรุงนะครับ นี่ครับ สมเด็จเจ้าคุณนอครับ รายการที่สองเป็นเหรียญครับ อ่า เราชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมหยิบออกมาจากถุงวันละ ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการให้ท่านเลือกหาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บางองค์ผมก็ไม่รู้จัก ท่านใดรู้จักมีมุมมีทางมีช่องทางเชิญเลยนะครับ ว่าจัดไปเลยครับ เหรียญกลมหลวงพ่อพิษ ออกวัดหัวดงครับ รุ่นหนึ่งครับ วัดหัวดงพิจิตรครับ รุ่นหนึ่งครับ นี่ครับ หลวงพ่อพิษครับ ผมขอขยับ ขออนุญาตขยับไฟให้ ภาพไม่ชัดภาพอะไรส่งมาได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ครับ ครับ หลวงพ่อพิษ ออกวัดหัวดงพิจิตรครับ ต่อไปครับเป็นปิดตาครับ อ่าปิดตาหลวงพ่ออะไรเอ่ยชมด้านหลังกันครับอ้าวด้านหลังเป็นยันแบบนี้อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ ท่านใดทราบรู้จักมักคุ้นเชิญเลยครับสองร้อยบาทเท่านั้นส่งให้ฟรีครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาสัญลักษณ์นี่ครับผมอ่านยันไม่เป็นนะครับ ต่อไปเป็น พระ ชินราช น่าจะเป็นเนื้อดินออกสีแดงๆนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ท่านใดชื่นชอบในพระชินราช เชิญเลยครับ ต่อไปหลวงปู่ทวดครับ นี่ครับ ปู่ทวดปีอะไรเอ่ย ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ไม่ทราบปีอะไรนะครับเป็น นี่ครับ ต่อไปจอบใหญ่พ่อเงินครับ นะครับอ่าถ้าหลวงพ่อเงินผมจะขยายให้ท่านชม นี่ครับเนื้อหาเก่าไหมครับ เก่าไหมครับเอาชมด้าน นี้ก่อนอ้าวต่อไปด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงสวยเลยครับ ต่อไปรูปหล่อเป็นพระรูปหล่อ หลวง เขียนว่าหลวงปู่ปานเสาห้า นี่ครับ นี่ครับวัด อะไรเอ่ยอ่าผม สกลนครครับ ปีสามเก้าครับ ครับ ครับ ผิวสวยๆเดิมๆเลยครับต่อไปเป็นเหรียญอ่าขออนุญาตครับ นี่ครับ เป็นเหรียญนี่ครับ รัชกาลที่ห้า ปี สองแปดครับด้านหลังเป็น สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญครับ วัดเขาบางทรายชลบุรีนะครับ ครับ ต่อไป อ้าวอันนี้เป็นสมเด็จที่ ดูครับดูครับอ้าวนี้ต้องให้รูปอธิบายเองนะครับผมก็ไม่ ค่อยเจออย่างนี้ไม่เคยเจอเลยครับนี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ไม่ทราบสมเด็จออกที่ไหนนะครับนี่ครับ มีอ่ามีรูอะไรสักอย่างเลย ท่านใดสายนี้มุมนี้มีมุมมีทางเชิญเลยครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ รูปทรงแบบนี้ครับ แต่เนื้อหาก็เก่าพอสมควรนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาครับพระปิดตาอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ดูข้างๆก่อนอ้าวด้านหลัง นี่ครับมีตะกรุดครับ มีตะกรุดขยายหน่อยเนาะ นี่ ตะกรุดไม่ทราบโลหะอะไรแล้วก็มีตัวเลขครับ สี่สี่วัด วัดอะไรเอ่ย อ่า เดี๋ยวอ่านไปเดี๋ยวผิดพลาดนะครับ ท่านใดรู้จัก มาจัดไปเลยครับ นี่ครับมีตะกรุด นะครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ นี่ครับอ้าวโอ้ใหญ่ๆนี่ก็ชัดเจนดีนะครับ นี่ครับซุ้มกอกำแพงเพชร นี่ครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ อ้าวด้านหลังมีอย่างนี้ด้วยครับ เป็นคำของพระซุ้มกอครับ อันนี้ น่าจะเป็นเกจิออกที่ไหนสักที่ครับ ครับ ต่อไปเป็น นี่ครับ พระพุทธโคดมหรือเปล่าเอ่ยขยายหน่อยเนาะ ขยายกันหน่อยครับ นี่ครับหลวง หลวง หลวงพ่ออะไรเอ่ยดูกันพร้อมๆดูตามรูปกันไปเลยดีกว่านะครับอ่านผิดพลาด จะไม่ดีนะครับวัดหนอง อะไรสักอย่างอ้าวท่านใดมีมุมมีทางรู้จักมาคุ้นเชิญเลยครับสองร้อยเท่านั้นครับส่งให้ฟรีด้วยครับ ต่อไปเป็น รูปทรงแบบนี้ก็เป็นพระชินราชป่ะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ นี่ครับ บางองค์ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ผมไม่ใช่ ตรงๆคือไม่ใช่เซียนนะครับ อาศัย เก็บสะสมไว้เยอะ มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูง แบ่งปันให้มาก็เลย เอามาทำตรงนี้ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเขียนหรือเปล่าเอ่ย พระรูปหล่อหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนรหรือเปล่า ใต้ฐานอย่างนี้ครับ ครับ อ่านี่ขยายให้ท่านชม นี่ครับ นี่ครับ เก่าไหมครับ ต่อไปเอาหลวงพ่อเงินองค์นี้อยู่ในกรอบครับ ครับท่านอยากชมองค์จริงทักทายมาได้เลยครับผมจะแกะส่งไปให้ท่านพิจารณานะครับ อยู่ในกรอบครับ นะครับ ได้มายังไงก็ลงอย่างนั้นเลยครับ ต่อไปเป็นพระลีลาครับ ลีลาแบบนี้ครับ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษหรือเปล่าเอ่ย นี่ครับด้านหลังมีแบบนี้ครับไม่รู้เป็น รอยน่าจะแปะ เป็นรอยกระดาษนะครับนี่ครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบสเตนเลสห้อยคอได้ทันทีคุ้มค่าครับสองร้อยเท่านั้น ส่งให้ฟรีอีกต่างหากครับ ต่อไปเป็น นี่ครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธที่ไหนเอ่ยไม่มีบอกที่ครับหลัง อุ กลิ่งแบบนี้ครับ ครับดูรอยตัดดูเนื้อโลหะ เก่าเลยครับ ศิลปะก็สวยครับ ครับ ต่อไปเป็นอ่ามีหลวงพ่อเกษมมาหนึ่งองค์ครับ อันนี้เอาอย่างนี้พอนะครับเป็นเหรียญเหลืองอลามมาเลยครับ สะท้อนแสงไฟเลยครับ แต่เหรียญจริงนี่โหเหลืองนี่ครับเหรียญแบบนี้ครับ หลวงพ่อเกษมด้านหลังเป็นหนูครับ ปีสามสองทันแน่นอนครับ นี่ครับ อันนี้ทันแน่นอนครับ ต่อไปเป็นสมเด็จอยู่ในกรอบสเตนเลส ไม่มีกระจกปิดเลยครับ เป็นแบบนี้ครับ สมเด็จครับ นี่ครับด้านหลังมีกระจกปิดครับ ครับจะชมองค์จริงทักเข้ามานะครับ ครับ จะชมองค์ชัดๆอ๋อมัน เป็นองค์จริงอยู่แล้วครับขออภัยครับแต่อยากจะชมแบบ ถ่ายภาพ ชัดๆหลายๆมุมทักมาได้ครับ หลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินครับ เก่าไหมครับเก่าไหมเอ่ยแบบนี้เก่าไหมครับ นี่ครับใต้ฐานครับ นี่ครับ นี่พิมพ์อะไรอย่างนี้เขาเรียกพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์ นิยมผมยังแยกไม่ออกเลยครับเพราะบอกแล้วผมไม่ใช่เซียนครับ ต่อไปพระรอดครับ ครับ พระรอดเนื้อดำๆครับ ครับ พระรอดครับ รายการต่อไป อ้าวมาอีกแล้วพระลึกลับ ลึกลับไหมเอ่ยผมลึกลับสำหรับผมแต่อาจจะ ท่านอื่นอาจจะรู้จักเพราะว่าผม อ่า ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ เก็บมั่วไปหมดครับ แต่หลวงพ่อเงินผมจะเยอะเพราะเป็นพระที่ผมชื่นชอบส่วนตัวครับหลวงพ่อเงินกับหลวงปู่ทวดครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เป็นเนื้อเก่าเลยครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ ต่อไปเป็น อ้าวพระปิดตาเอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกจะเหมือนองค์ที่ผ่านมาหรือเปล่าเอ่ย รูปทรงคล้ายๆกันเลยครับผมก็หยิบมาจาก อ่าน่าจะคล้ายๆกันครับน่าจะ หลวงปู่นิ่ม อันนี้เห็นชัดครับมีตะกรุดเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่นิ่มท่านใดรู้จักท่านใดอยากเก็บ พระบูชาของ พระเดชพระคุณหลวงปู่เชิญทักมาครับ ครับผมก็ไม่ได้ดูครับผมก็หยิบมาแล้วก็วาง ออกลงคลิปพร้อมชมพร้อมๆกันไปเลยครับสมเด็จครับโอ้โหอันนี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเอาอย่างนี้ก่อนครับ นี่ครับ โอ้โหองค์นี้เนื้อมัน เนื้อหนึบ นุ่มมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า ต่อไปเป็น อันนี้อยู่ในกรอบน่าจะเป็นไมคอนนะครับ นี่ครับ เป็นนางอะไรเอ่ย นี่ครับ โอ้โห อันนี้ผมว่าองค์นี้ได้ไปคุ้มเลยนะครับเนี่ย ห้อยคอได้เลยครับ ชื่นชอบทักมาครับ จะถ่ายชัดๆให้พิจารณาก่อนเช่าหาบูชากันนะครับ ต่อไปครับ เหรียญครับ หลวงพ่อ อ่านว่าอะไรเอ่ย หลวงพ่อทวินสุ จินโน พ่อทวินหรือเปล่าครับ ถ้าผิดพลาดผมขออภัยเลยนะครับ รุ่น อะไรเนี่ย อะไรบารมีสักอย่างครับเนี่ย วัดป่า ศรีอุดมรัตนาราม อุดรครับ โอ้โห นี่น่าจะเป็นพระสายป่านะครับ ครับ ปีครับ สองห้าสี่ศูนย์ครับ นะครับ เหรียญสวยเลยครับ เหรียญอันนี้สวยครับ เหรียญยังเดิมอยู่เลยครับ อ่า มาอีกแล้วครับ นี่เหรียญ มีสามหลวงพ่อเลยครับ องค์นี้ หลวงปู่คง หลวงพ่อคูณ แล้วอีกองค์หลวงพ่ออะไรเอ่ย อยู่ในกรอบเทเลเลี่ยมเก่าเลยนะครับเนี่ยครับ เลี่ยมเก่า เนี่ยครับ อีกองค์ผมไม่อ่านดีกว่าดูไปด้วยกันเลยนะครับ อ่านเดี๋ยวผิดพลาดครับ นี่ครับ สามหลวงพ่อเลยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นครราชสีมาสีคิ้ว อ่า สีคิ้วนครราชสีมาครับ ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ เป็นเหรียญ อ่า มันมีหยิบเหรียญนี้มาหนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญจีนนะครับ เหรียญจีน ด้านหลังเป็น พระพุทธชินราชครับ อ๋อ ของมูลที่ประสาทบุญสถาน ของพิษณุโลกปีสามแปดครับ อ๋อ นี่ก็ปีลึกพอสมควรเลยครับ นะครับ เป็นเหรียญชินราชครับ ด้านหลังอันนี้ ผมไม่เรียกว่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ นี่ครับ เป็น อ่า ใต้ฮ่องกงอะไรหรือเปล่า ผมไม่ทราบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ท่านใด เก็บสะสมแบบนี้อยู่ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นี่ครับ เหรียญยังสวยเลยครับ ครบทั้ง ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ <coughs> สำหรับ วันนี้แล้วนะครับ ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการครบแล้วนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ สนใจทักมาได้เลยครับ ไอ ดี เอ ดี แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี่เลยครับ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ มาติชมมาแนะนำอะไรเชิญเลยนะครับ ยินดีครับ ครับ เชิญเลยนะครับ สองร้อย บาททุกองค์ส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก่อนล่ำลากันไปในวันนี้ฝากอีกครั้งครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ผมตั้งใจทำ ทำจริง ขายจริง ส่งจริงครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อากาศเริ่มหนาวเย็นรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย แข็งแรงปลอดภัยเฮงๆปังปังปังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม